ที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นการบ่งต้อด้วยหนามหวายศาสตร์แผนโบราณที่รักษาผู้ป่วยโรคตาค่ะ แพทย์แผนไทยหรือแพทย์ทางเลือก ซึ่งเกิดจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษมีมากมาย ให้สามารถนำมาดูแลรักษาอาการป่วยของคนไทยในยุคปัจจุบัน ได้มากมายหลายโรคเลยค่ะ โดยไม่ต้องพึ่งพาแพทย์แผนปัจจุบัน ซึ่งส่วนหนึ่งสามารถลดจำนวนผู้ป่วยในโรงพยาบาลได้อย่างมาก โดยที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านพรุจูด ตำบลบางดี อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรังนะคะ แผนกแพทย์แผนไทยได้เปิดทำการรักษาโรคต้อต่างๆ ทั้งต้อเนื้อ ต้อลม ต้อหิน ต้อกระจก และอาการเจ็บแสบระคายเคืองในตาอื่นๆ ด้วยหนามหวาย ด้วยศาสตร์การแพทย์พื้นบ้าน หรือเรียกว่าการบ่งต้อด้วยหนามหวาย ซึ่งเปิดให้บริการมานานหลายปี ได้หยุดชะงักไปช่วงสถานการณ์โควิด-19 ค่ะ โดยพบว่าแต่ละครั้งนะคะที่มีการนัดหมายนั้นจะมีประชาชนทั้งในพื้นที่ รวมทั้งในอำเภอห้วยยอดและต่างอำเภอ รวมทั้งคนที่รับทราบข้อมูลข่าวสารจากต่างจังหวัด จองคิวเข้ามาเป็นจำนวนมากเลยค่ะ แต่ทาง รพ.สต. บ้านพรุจูด สามารถรับคนไข้ได้ครั้งละ 20 คนเท่านั้นนะคะ เนื่องจากเจ้าหน้าที่แพทย์แผนไทยที่มีความรู้ทางด้านนี้มีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นค่ะ โดยวันที่กำหนดนัดหมายนั้นจะต้องเป็นวันที่ไม่ตรงกับวันพระต่อเนื่องกันเป็นเวลา 3 วัน คือแต่ละครั้งจะต้องทำการรักษาต่อเนื่องกันเป็นเวลา 3 วัน และไม่มีวันใดตรงกับวันพระค่ะ ทั้งนี้จากการพูดคุยกับคนไข้ที่เดินทางมารักษาด้วยการบ่งต้อ ต่างบอกว่ามีอาการทางตาที่แตกต่างกันไปค่ะ ทั้งต้อกระจก ต้อเนื้อ ต้อหิน ต้อลม ที่ไปรักษามาหลายที่แล้วแต่ไม่หาย ไม่อยากผ่าตัด รวมทั้งอาการแสบตาน้ำตาไหล พอทราบว่ามีการรักษาของแพทย์แผนโบราณ จึงมารักษาด้วยพบว่าอาการดีขึ้น และไม่เจ็บแต่อย่างใด เพราะไม่ได้บ่งที่ในตาค่ะ แต่บ่งที่แผ่นหลังจึงไม่เจ็บแต่อย่างใดเลยค่ะ และเป็นแพทย์แผนไทยโบราณที่สืบทอดกันมา จึงเชื่อว่าแพทย์แผนไทยเป็นแพทย์ทางเลือกให้แก่ประชาชนได้ และได้ผลดีในการรักษา บางคนรักษาเป็นครั้งที่สอง บางคนรักษาต่อเนื่องกันมาหลายครั้งแล้ว พอหายก็หยุด พอมีอาการก็กลับมารักษาอีก แต่ยอมรับอาการดีขึ้นทุกรายค่ะ และสำหรับสิ่งที่ต้องเตรียมมาสำหรับไหว้ครู คือกล้วยน้ำว้า ห่าม 1 หวี เทียนขาวหนึ่งเล่ม เงินยกครู 12 บาท ข้อห้ามสำหรับผู้ป่วยบ่งต้อคือ 1 ห้ามรับประทานกล้วย และกล้วยแปรรูปทุกชนิด ตลอดระยะเวลาการรักษา 3 วัน เนื่องจากกล้วยเป็นของไหว้ครู และกล้วยมีสารโพแทสเซียมสูง ส่งผลให้แผลที่เกิดจากการบ่งต้อปิดเร็วขึ้น ทำให้ประเมินอาการจากจุดต้อได้ยากขึ้น ซึ่งอาจทำให้ระยะเวลาที่ใช้ในการรักษานานขึ้น 2 ห้ามรับประทานของหมักดองทุกชนิดเป็นเวลา 5 วันค่ะ เนื่องจากของหมักดองมีรสเค็ม ส่งผลให้ปิตตะไฟ วาตะลม และเสมหะกำเริบขึ้น ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคต้อ อีกทั้งการรับประทานอาหารรสเค็มมากเกินไป จะทำให้ร่างกายสะสมโซเดียมมากขึ้น ส่งผลให้เกิดเป็นโรคความดันโลหิตสูง ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดโรคต้อ 3. หลีกเลี่ยงการรับประทานหน่อไม้และชะอม เนื่องจากมีสารพิวรีน ปริมาณค่อนข้างสูง ซึ่งเป็นสารตั้งต้นในการผลิตกรดยูริก หากร่างกายเกิดการสะสมกรดยูริกมากเกินไป จะทำให้เกิดการอักเสบและเพิ่มความเจ็บปวดรุนแรงขึ้นได้ 4. หลีกเลี่ยงการโดนลม โดนแสง โดนฝน และหลีกเลี่ยงเหงื่อเข้าตา เนื่องจากเป็นปัจจัยส่งเสริมที่ทำให้เกิดโรคต้อลม และโรคต้อต่างๆ และ 5. ห้ามยกของหนัก ซึ่งผลทำให้เกิดความดันในลูกตาเพิ่มสูงขึ้นจนทำให้มีโอกาสเป็นโรคต้อหินได้ค่ะ และคำถามที่ว่าบ่งต้อด้วยหนามหวายนั้น ถามว่าทำไมบ่งที่แผ่นหลังคะ เนื่องจากบริเวณแผ่นหลังจะมีจุดสะท้อนไปยังดวงตา ซึ่งโรคตาแต่ละชนิดจะมีจุดสะท้อนเฉพาะจุดของแต่ละคนอยู่บริเวณแผ่นหลังค่ะ เมื่อใช้ส่วนแหลมของหนามหวายบ่งลงไป จะพบใยต้อปรากฏอยู่ที่จุดดังกล่าวของแผ่นหลัง พอสะกิดและดึงใยต้อดังกล่าวออกจะสามารถเพิ่มการไหลเวียนของเลือดลมไปเลี้ยงดวงตาได้ดีขึ้นค่ะ
อาการเริ่มแรกก็คือแสบตาค่ะ แสบตาน้ำตาไหลตาไม่สู้แสง
ยังไงก็เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กับคนไข้ที่เดินทางมารักษาด้วยการบ่งต้อนะคะ
แล้วทำมากี่ครั้ง
ว่ามีอาการเป็นอย่างไร
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม
และเมื่อมารักษาแล้วอาการดี
แล้วดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะดีขึ้น
ขึ้นหรือไม่อย่างไรค่ะ
อาการเริ่มแรกก็คือแสบตาค่ะแสบตาน้ำตาไหลตาไม่สู้แสง ค่ะ
แล้วทำมากี่ครั้งแล้วคะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม ค่ะ
แล้วดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะดีขึ้น ค่ะอันนี้หนูใช้ น้ำตาเทียมอยู่ด้วย
เมื่อก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ต้องใช้ไหมคะ
ตอนนี้เมื่อก่อนใช้เยอะแต่ตอนนี้ก็ใช้ห่างๆแล้วค่ะ ดีขึ้นมันดีขึ้นดีขึ้นเยอะ ค่ะ
ทำงานนานๆหรือ
ส่วนหนึ่งค่ะแสงด้วยพวกลมพวกฝุ่นพวกแดดพวกเนี้ยค่ะ มันเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเกิดอาการแบบนี้ค่ะ
ค่ะคืออายุเยอะแล้วแล้วตอนเนี้ย มัน จู่ๆมันก็คันตาแล้วน้ำตาก็ไหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แสบตา
อ๋อ
ก็เห็นชัดนะคะทุกอย่างมันไม่ได้มีอะไรผิดปกติเพียงแต่ว่า
มาก็ รอไม่ใจจัดอันก็น้ำตาอย่างเดียว
มันจะแสบตาแล้วก็ น้ำตามันจะไหลแต่มันก็จะมัวมัวพร่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีบ้างทั้งสองข้าง
อืม ทั้งสองข้างเลย
บางทีเราอาจจะ
อืม
ขับมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยพวกนั้นด้วย ค่ะทำมาหลายครั้งแล้วอาจจะ ครั้งแรกสุดคือไปทำที่โรงพยาบาลห้วยยอดตอนนั้นที่นี่ยังไม่ได้เปิด พี่ก็เป็นอสมด้วยก็แนะนำคนในหมู่บ้านอะไรเงี้ยให้ทำเขาก็โอเคกันนะคะ
อืม
ความรู้สึกพี่ว่ามันดีขึ้นนะดีขึ้นมาก
ค่ะ
ซึ่งมันการรักษามันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บค่ะไม่เลยหมอเก่ง
เริ่มแรกเลยนะคะ เมื่อปี 62อะค่ะ ก็คือเริ่มที่ทุกคนก็ต้องใช้โทรศัพท์ใช่ไหมคะ แล้วก็ปัญหาเรื่องตาเนี่ยจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทางเราก็เลย น้องก็แพทย์แผนไทยนะคะ ก็ได้ไปอบรมกับอาจารย์นะคะ อาจารย์จ้าเอมนะคะ ซึ่งเป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะ แล้วก็ได้มาอบรมให้ที่โรงพยาบาลห้วยยอด แต่ตอนนั้นคือคนที่อบรมได้ต้องเป็นแพทย์แผนไทยที่มีใบประกอบเท่านั้นนะคะ น้องแพทย์แผนไทยของเราก็เลยได้ส่งน้องเข้าไปอบรมนะคะ เพื่อ มาได้มาช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ นะคะ ในช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ของเรานะคะ ในการทางเลือกหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่ว่ามีปัญหานะคะ เรื่องต้อไม่ว่าจะเป็นต้อลมต้อเนื้อนะคะ ต้อหินต้อกระจกอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่ามีการน้ำตาไหลแสบตานะคะ ก็ สำหรับคนที่อยากมาลองดูแล้วพอเริ่มทำปุ๊บก็ชาวบ้านบอกต่อกันไปนะคะ ว่าทำแล้วตาเริ่มดีขึ้นใสขึ้นนะคะ ก็เลยทำมาจนถึงปัจจุบัน แล้วก็มี การนัดหมายของเรานะคะ เราจะมีกลุ่มไลน์ของ ในกลุ่มไลน์ของอนามัยนะคะ กลุ่มไลน์แพทย์แผนไทยใครจะ แพทย์แผนไทยเราจะบอกว่าเขาจะดูวันนะคะใน3วันที่ไม่ตรงกับวันพระนะคะ ก็ต้องทำต่อเนื่องกัน3วันติดต่อกันนะคะ ก็เริ่มมีคนมาเรื่อยๆเยอะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ
มาจากไหนบ้างในจังหวัดเลยนะคะ
ค่ะ
มาจากหลายอำเภอ
ทั้งต่างจังหวัดด้วยนะคะ แล้วก็มีต่างอำเภอส่วนมากก็จะเป็น ตอนแรกๆก็คือผู้สูงอายุนะคะ แต่ตอนนี้เริ่มตั้งแต่กลุ่มมา30กว่าปีก็เริ่มมาทำนะคะพอเริ่มมีปัญหาเรื่องน้ำตาไหลแสบตานะคะ เป็นต้ออะไรอย่างนี้ค่ะ อยู่หน้าคอม อยู่หน้าโทรศัพท์ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มพบว่ากลุ่มนี้อายุตั้งแต่20กว่าปีก็เริ่มจะตาแดง เริ่มจะเป็นเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพิ่มขึ้น
เพิ่มเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้ว
ถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนกับขณะนี้มันเยอะขึ้นมากไหมคะ
เยอะค่ะ แรกๆก็คือเหมือนกับ ประชาชนมาทำใช่ไหมคะ ก็ประมาณ 2-3 คนต่อครั้ง แล้วก็เพิ่มมาเป็น10 ตอนนี้ก็วันละ20 คือคิวเราจะได้แค่รอบนึงนะคะแค่ 20 คน เพราะว่าแพทย์แผนไทยเรามีคนเดียวนะคะ ก็เลยทำทั้งวันค่ะ
TrangstoryThailand รายงาน